สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ พระลือโขงครับ พระลือพิมพ์ใหญ่ครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้จริยญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ พระลือครับ พระลือโขงครับ หรือจะเรียกว่าพระลือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ พุทธลักษณะท่านต้องจำนะครับ ความคมชัดลึกนะครับ ดูครับ พระนี้ครับ ซุ้มต่างๆนี่มันไม่เหมือนกันนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมลงไปนั้นมันจะคล้ายๆกันนะครับ และพุทธลักษณะใกล้เคียงกันครับ พุทธลักษณะใกล้เคียงครับ แต่คนละแม่พิมพ์ครับ จำแนกให้ออกนะครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจครับ พระนี้พระเนื้อดินนี้ไม่มีตำหนิตายตัวนะครับ มันหลายแม่พิมพ์ครับ คือบางองค์ก็พิมพ์ตรงนี้เส้นซุ้มตรงนี้บางองค์จะละเอียดครับ สวยงามอ่อนช้อยกว่านี้ อันนี้จะจะใหญ่ครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ องค์ที่แล้วผมลงไปเนี่ย เป็นเนื้อ เขียวเขียวหินครกครับ เขียวอมมอยครับ ดูอย่างเข้าใจนี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ พระสวยครับ พระเก่าครับ ข้อแรกท่านลองดูความความเก่าให้เป็นก่อนนะครับ ให้เข้าใจถึงความเก่าเก่าอย่างไร ท่านทำความเข้าใจให้ดีๆครับ ความเก่าครับ พระพันกว่าปีนี่มันความเก่ามันต้องมีเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ พระเนื้อดีนี่เล่นง่ายนะครับ ถ้าดูความเก่าเป็นเนี่ยพิมพ์ทรงดูได้เนี่ย พวกความเป็นไปได้ของธรรมชาติเนี่ย มันเข้าใจได้ง่ายครับ มันจะเล่นง่ายกว่าพวกเหรียญนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่ครับ พระลือโขงครับ คมชัดลึกครับ ความเก่าต้องมีเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ พระพันสองร้อยกว่าปีครับ นี่องค์เป็นนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ พระลือโขงเขาก็บอกอยู่แล้วครับ พระลือโขงครับ พระลือพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับ ดูอย่างเข้าใจ ทำความเข้าใจด้วยกัน แต่ก็ไม่ใหญ่มากครับ แขวนได้สบายๆครับ กรอบก็ทำง่ายอยู่ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ความคมชัดลึกเป็นหลักนะครับ ความเก่าก็เป็นหลักครับ คราบว่านหลุดต่างๆนี่ก็มีครับ มีครับ อันนี้คือเนื้อเขาดิน ดินนี่เขาจะเป็นค่อนข้างละเอียดนะครับ หลุดน้อยครับ เพราะส่วนผสมครับ คราบว่านหลุดความเก่า คราบโมเลกุลดินคุณเห็นไหมครับ ที่เทาๆนี่ครับ แดงๆเทาๆนี่ครับ แดงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สีพิกุลพิกุลนี่ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่คราบโมเลกุลครับ มันคุมลาอยู่นะครับ มันคุมอยู่ในลานะครับ ลาอยู่ข้างในนะครับ ในซอกครับ คราบลาต่างๆเนี่ยติดอยู่ในเนื้อครับ ความเก่าเขาคุมครับ โมเลกุลดินครับ คาฝ้าดินนะครับ พูดกันแบบชาวบ้านเรียกฝ้าดินนะครับ ฝ้าดินครับที่ละเอียดละอองละละอองละอองฝุ่นที่ละเอียดครับ พระพันกว่าปีอยู่ในกุครับ องค์นี้จัดว่าเป็นผ้าสวยนะครับ ดูเก่าครับ ตำแหน่งมันการวางมันก็มีอยู่คนละตำแหน่งนะครับ ท่านต้องดูให้เข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจครับเบื้องต้นคือ การดูนี้ครับท่านต้องดูความคมชัดลึกก่อนนะครับ ความคมชัดลึกครับ ความเก่าครับคราบว่านหลุดครับคราบโมเลกุลดินครับนี่แหละเขาเรียกโมเลกุลดินครับนี่ครับ มันคุมอยู่ใน คุมอยู่บนลานะครับ พระนี่ผ่านความร้อนนะครับ องค์นี้เป็นเขียวนะครับ เขียวมอยครับ เขียวมอยอมเทาครับดูดีๆครับดูอย่างเข้าใจครับ สวยนะครับองค์เนี้ย เป็นพระที่สวยครับไม่สวยมากแต่ก็สวยแชมป์แหละครับ <laughs> ดูอย่างเข้าใจครับ ผมติดตลกนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับดูอย่างเข้าใจครับนั่งบัวนะครับ พระลือของนี้พระพันกว่าปีครับ ชัดใช่ แน่นอนครับ ไม่บิดพลิ้วครับไม่เพี้ยนครับ นี่ครับดูครับถ้าอย่างนี้ของใครก็ใช่นะครับ หนึ่งความเก่า สองพิมพ์ทรงความคมชัดลึกครับ สามคราบโมเลกุลดินและคราบว่านครับ สี่คราบว่านหลุดครับ แล้วลาดำครับมันอยู่ในเนื้อครับ มีส่วนผสมของแร่วิเศษด้วยนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูฮะหาให้เจอครับ มีครับเดี๋ยวผมเจอผมชี้จะชี้บอกครับนี่ครับ ท่านดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นะครับผมหมุนให้ท่านดูทุกทุกอนูนะครับ ความเก่ามันทำไม่ได้หรอกครับ พระเนี่ย พระเนื้อดีเล่นง่ายครับ สะสมง่ายครับนี่ก็พันกว่าปีแล้วครับ ถ้าเราเก็บดีๆเนี่ยอีกกี่พันปีนะมันจะสึกสึกก่อนได้ไหมไม่ไม่ได้ครับต้องรักษาเอาไว้ครับ ครับพระรุ่นนี้ พระนางจามเทวีท่านสร้างไว้เพื่อสืบศาสนานะครับสืบสานศาสนานะครับ เพื่อให้ศาสนาอยู่ได้ถึง ห้าพัน ปีครับอย่างที่พระพุทธองค์ท่านได้ดำรัสไว้ในพระไตรปิฎกครับ ดูอย่างเข้าใจครับ หน้าตาท่านต้องดูด้วยนะครับความคมชัดนะครับ หูตาปากจมูกคมชัดนะครับ พระนี่ครับเนื้อดีนี้ปลอมยากครับ ไม่เหมือนพวกเหรียญนะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีมันก๊อปง่ายครับ แต่เนื้อดินก๊อปความเก่าไม่ได้ครับ ก๊อปพิมพ์ทรงได้อยู่เป็นบางส่วนเท่านั้นแต่ไม่ครบเต็มร้อยครับ ก๊อปคือก๊อปครับดูรู้ครับ ดูอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่ครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาสะสมตามกันนะครับ ดูอย่างเข้าใจทำความเข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยครับ ท่านจะได้พระแท้ครับได้พระที่มีพิธีแน่นอนครับ นี่ครับ สวยนะครับองค์นี้ครับผมจะหมุนให้ท่านดูนะครับ นี่ครับ กนกต่างๆนี่แต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันหลายแม่พิมพ์ครับ ไม่เป็นตำหนิตายตัวแล้วครับพวกเนื้อดินนะครับท่านดูพิมพ์ทรงพุทธลักษณะให้ถูกต้อง เราเคยเห็นของเก่ามั่งเราเรียนรู้ถึงความเก่าครับ พิมพ์ทรงครับความชัดลึกครับ อายุดินท่านดูให้ออกด้วยนะครับ นี่ครับพันกว่าปีครับเป็นหินแล้วครับ แล้วดูอย่างเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับนี่ครับชัดเจนนะครับองค์นี้ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจด้วยกันนะครับ แล้วเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยท่านพิจารณาด้วยนะครับว่าผมพูดนี่มันใช่หรือไม่ ไม่ได้ใครเชื่อผมหรอกครับ ต้องเชื่อความสามารถของส่วนตัวท่านเองด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบครับ ครับหาข้อมูลให้ได้นะครับ พระเนี่ย พระเนื้อดินนี่เล่นง่ายครับนี่พันกว่าปียังในลักษณะสวยอย่างนี้นะครับ ท่านลองคิดว่าถ้าอีกกี่พันปีถึงจะสลายครับไม่สลายครับ นี่ครับ ดูครับ พระนี่ผ่านความร้อนนะครับ ค่าโมเลกุลดินครับ ความคมชัดลึกเกินหลักเป็นเกณฑ์นะครับท่านดูให้เข้าใจนะครับ นี่ครับจักรแร้ต่างๆครับค่าโมเลกุลมันดินมันอยู่ในซอกนะครับ ยิ่งซอกลึกยิ่งแน่นๆนะครับ ครับนี่ครับความคมชัดลึกครับ ดูครับพุทธลักษณะนี่สำคัญมากครับ ทำความเข้าใจให้ดีๆครับพระในดินเล่นง่ายครับ ดินนี่เรามนุษย์เราก็อาศัยธาตุหนึ่งในสี่แหละครับธาตุดินครับที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นธาตุดินครับ ฉะนั้นคงอยู่คู่กัน กับชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เรานี่ครับดินน้ำลมไฟครับ ดูดีๆนะครับดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจเลยครับครับอนุรักษ์ให้ได้นะครับอย่างนี้ผมอนุรักษ์ครับ ถ้าใครไม่มาแบ่งปันไปผมก็อนุรักษ์ไว้ครับ แล้วก็ให้ลูกหลานสืบสานต่อครับ ดูดีๆครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ความเก่า ความคมชัดลึกครับ เนื้อหาสาระ ท่านลองดูให้ออกครับโมเลกุลดินครับคราบว่านหลุดครับ พระเนี่ยมันโดนความร้อนมันก็หลุดไปแล้วครับเล็กๆน้อยๆครับ มันเป็นดินละเอียดนะครับ เป็นดินกองดิน อย่างดีนะครับเป็นดินละเอียดครับละเอียดถี่ละเอียดมากครับ ครับ เป็นพระที่ยอดนิยมหนึ่ง เหมือนกันนะครับ เป็นพระที่พระนางจามเทวีท่านสร้างเอาไว้ เพื่อสืบสานศาสนา ให้จำลงอยู่ได้ตามพระพุทธองค์ท่านดำรัสเอาไว้ท่านจะสอนโลกอยู่ ห้าพัน ปีนะครับ ในพระไตรปิฎกมีระบุไว้นะครับ ผมไม่ได้เอาอย่างอื่นมาพูดนะครับ พูดตามหลักฐานความเก่าและตามประสบการณ์ในชีวิตครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ครับมาชมด้านหลังครับ นี่ครับ รอยกดลงแม่พิมพ์ครับ นิ้วมือต่างๆนะครับ มีครับรอยนิ้วมือครับ สวยไหมครับ นี่ครับคราบโมเลกุลดินคุมอยู่นะครับ คราบดินนี่เป็นหินแล้วครับ แก่งเป็นหินศิลาแรงแรงศิลาแรงแล้วครับ เป็นหินแล้วครับ ครับดูครับความคมชัดครับ นี่ครับดูครับคราบโมเลกุลดินครับ ความเก่าครับเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ นี่ครับ ดูครับธรรมชาติโมเลกุลดินครับทำไม่ได้หรอกครับ แต่มาโปะแต่งให้มันเป็นแบบธรรมชาติจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับ ท่านต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดนะครับ มาชมด้านล่างกันครับ นี่ครับ รอยลายนิ้วมือทุกองค์นะครับ พระตะกรุดลำพูนนี่ครับ ท่านต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ มีรอยผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ นี่ครับ รอยผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ ผมจะทำให้ท่านดูนะครับ นี่ครับ พุทธลักษณะอย่างนี้ครับ เอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ เพื่อให้พระมันสวยครับ มีทุกองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก พระเปิมพระบาง พระเรื่องพระลือ พระรอด รอดหลวง อะไรมีหมดนะครับ ครับ มีรอยผลักทุกองค์ครับ ท่านต้องจำด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อครับ เพราะของฝีมือมันเยอะนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ ท่านจะได้พระแท้ครับ ครับ นี่ครับ รอยตรงนี้ผมเน้นนะครับ มีข้อยุติสำคัญนะครับ เป็นรอยผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ เห็นไหมครับ ลายนิ้วมือยังมีอยู่นะครับ ต้องจำนะครับ พระตะกรุดลำพูนทุกองค์เนี่ย ไม่ว่าใหญ่เล็กเหลวจิ๋วจิ๋วก็ช่าง เขาจะมีรอยผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าทำความเข้าใจด้วยกันครับ และพิจารณาด้วยครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็เล่นตามกันนะครับ ดูเล่นกันตามไปครับ ไม่ผิดทางแล้วครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ดูขอบข้างครับ นี่ครับ กดลงแม่พิมพ์ครับ เห็นไหมครับ รอยปิ้นต่างๆดูด้วยนะครับ บางองค์ก็ไม่ปิ้นอย่างนี้นะครับ บางพิมพ์ครับ บางพิมพ์ก็ตัดออกนะครับ ดูดีๆครับ นี่ครับ รอยปิ้นนี่ปลอดภัยนะครับ ถ้ามีรอยปิ้นครับ ดูดีๆครับ นี่กดลงแม่พิมพ์ครับ ที่ส่วนที่สูงกว่าแม่พิมพ์ครับ ด้านหลังครับ จึงเอาขึ้นยากครับ ฉะนั้นถึงบอกว่าพระรุ่นนี้เขาจะต้องมีรอยลายนิ้วมือรอยผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ทุกองค์ครับ ทำความเข้าใจด้วยกันนะครับ และทำความเข้าใจให้ละเอียดถี่ถ้วน และพิจารณาด้วยครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ ใครมีอย่างนี้เอามาลงครับ แท้แน่นอนครับเอามาลงให้สังคมก็ดูครับ ทำประโยชน์ให้กับสาธารณะครับ สาธารณชนครับ ให้รุ่นหลังได้สืบสานต่อครับ ความเก่าครับ อนุรักษ์ความเดิมไว้นะครับนี่ครับองค์นี้สวยครับ เดิมๆครับ ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับดูอย่างเข้าใจครับ เบื้องต้นนี่ความคมชัดลึกนะครับท่านต้องจำให้แม่นนะครับ ความเก่าครับดินนี่เล่นง่ายนะครับ ถ้าดูความเก่าเป็น ส่วนผสมต่างๆคราบว่านหลุดลาดำลาดินดูเป็น พิมพ์ทรงชัดเจนครับนี่ครับจักรแร้ของท่านนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่ครับ ดูครับนี่ความคมชัดต้องมีนะครับ ของเลียนแบบยังไงมันก็ไม่เหมือนแล้วครับ ยังไงมันทำแต่งให้เก่ามันก็ตายแต่งไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ครับ ผมยืนยันนะครับ ถ้าใครทำได้ทำให้ผมดูครับ ว่าเราจะดูออกหรือไม่ นี่ครับโมเลกุลดินต่างๆนะครับ พิมพ์ทรงก็ต้องจำนะครับ ความคมชัดลึกเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ คราบโมเลกุลก็เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับความเก่าก็เป็นอย่างนี้ครับฝ้าเต็มองค์เลยครับ อยู่ในแปดจัดว่าเป็นพระอยู่ในพระที่สวยแชมป์นะครับ ครับสวยเดิมๆครับ ไม่ได้ตกแต่งครับเส้นหน้าท้องนี่ก็ต้องดูด้วยนะครับนี่เส้นนี้ก็มีความสำคัญอยู่นะครับ ดูดีๆครับ ท่านจะได้ปลอดภัยจาก ไม่ตกเป็นเหยื่อครับดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจด้วยกันครับ ดูครับพิจารณาอย่างละเอียดครับ แล้วฟังดูว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่ มันใช่หรือไม่ถูกต้องหรือไม่ พิจารณาด้วยครับ ไม่ได้ให้เชื่อผมอย่างเดียวนะครับ ดูครับอย่างนี้ของใครก็ชัดของใครก็แท้นะครับ ไม่ได้แท้องค์เดียวสององค์นะครับ พระเขาสร้างจำนวนเยอะเราไม่ทราบได้นะครับ เพราะพันกว่าปีเรายังเป็นอะไรอยู่เราไม่ทราบอยู่ใน ที่ไหนยังเราไม่ทราบครับ นี่ครับ ความคมชัดลึกเป็นหลักนะครับ ความเก่าเป็นหลักครับ นี่ครับ ความเก่าเป็นหลักครับโมเลกุลดินครับ ค่าฝ้าครับค่าว่านหลุดครับ รอยหลุดต่างๆนี่ก็มีส่วนประกอบนะครับ ครับแร่วิเศษก็มีอยู่นะครับ ในองค์พระเนี่ย ท่านก็ค่อยหาดูนะครับท่านจะเจอครับแร่เหล็กไหลไผ่ดำนะครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจกันครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ